สถานการณ์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ระดับน้ำในเขื่อนอยู่ที่ 180 เมตร 11 เซนติเมตร จากระดับทะเลปานกลาง มีปริมาณน้ำในอ่างจำนวน 1,774 ล้าน 9 แสน 7 หมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 73% ของความจุอ่างปกติ เมื่อวานมีน้ำไหลเข้า 57 ล้าน 6 แสน 5 หมื่นลูกบาศก์เมตร เมื่อวานเช่นกันนะครับ เขื่อนระบายน้ำ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้ก็มีแผนระบายน้ำ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร เช่นเดียวกัน ตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีครั้งที่ 7/2567 กรณีเร่งด่วน ซึ่งมีการประชุมเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา โดยให้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำไม่เกินวันละ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้เพื่อควบคุมระดับน้ำตามเกณฑ์บริหารจัดการน้ำและช่วยบรรเทาสถานการณ์น้ำหลากจากลำห้วยสาขาของลำน้ำพองและปริมาณฝนที่ตกหนักในพื้นที่ นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 ครับ